สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบอายไลเนอร์กันน้ำหรือว่า waterproof กันค่ะ โดยเราจะมีการทดสอบ สาม แบรนด์ด้วยกันนะคะ แบรนด์แรกค่ะ แบรนด์ที่สองนะคะ และแบรนด์สุดท้ายค่ะ One Day Tattoo ของ K-Palette ค่ะ เส้นบางเฉียบนะคะ ลำดับแรกคือทดสอบว่าแห้งเร็วหรือเปล่าจะเห็นได้ชัดนะคะว่าตรงกลางยังติดอยู่เลยค่ะ ยังแห้งไม่สนิทนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาทดสอบด้วยน้ำเกลือค่ะ แทนน้ำตาของเรานะคะ ว่าเวลาระหว่างวันเนี่ย เรามีน้ำตามันจะลบหายไปหรือเปล่า หายนะคะ ตรงกลางนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาอะไรดีล่ะ อะไรดี กาแฟแล้วกัน เมื่อกี้เพิ่งกินไปหยกๆเผื่อใครโดนราดด้วยกาแฟนะคะ เราจะดูว่ายังสวยอยู่หรือเปล่า ค่ะ K-Palette ยังอยู่นะคะ ไม่ว่าจะโดนราดด้วยอะไรก็แล้วแต่ ยังอยู่และไม่เยิ้มค่ะ ต่อมาค่ะ อย่างสุดท้ายเราจะมาดูว่าถ้าน้ำมันล่ะ ตาของเรามีน้ำมันนะคะ จะดูว่าเยิ้มหรือเปล่า ไม่เยิ้มนะคะ และถ้าปาด K-Palette ไม่เยิ้มค่ะ แต่แบรนด์อื่นๆเนี่ยมีการเยิ้มออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ส่วนแบรนด์ตรงกลางหายไปแล้วค่ะ เราก็รู้ได้ว่า K-Palette ทนน้ำ ทนเหงื่อกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็กันความมันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ